เออนี่เป็นข้าวนี่หว่า เป็นคนคิดเองเองแล้วนี่เป็น กูเอากูเอาชะเล็ก
อะไรแม่
มาถ่ายผู้ชายขายของ
อะไร อะไร
หนุ่มน้อยคนนี้เขายังเล่นขายของ กับพี่ๆของเขา
ไม่เอาแม่ไม่เอา
น่ารักอ่ะ
เอาไม่เล่นเลยจะเล่นกับหมา
หนูจะไหมทุกคนทำอาหารบ้างดิ
ไหนอ่ะไหนไหนทำให้ดูหน่อยเมื่อก่อนตอนเล็กๆเล่นยังไง
ไม่เอา ไม่เอา
อันนี้คืออะไรที่เด็กๆเขาดูกัน
ผมไม่ดูกัน
อันเนี้ยอะไรเอามาจากไหนเนี่ย บ้านเรามีของเล่นอันนี้ด้วยเหรอ
ให้แม่ให้บานแล้ว
ไม่ใช่แล้ว บ้านเรามีของเล่นอันนี้ด้วยเหรอ
มี
ใครซื้อป้าเบียร์ซื้อ
ไม่ใช่
ใครซื้อแม่ไม่ได้ซื้อแน่นอน
บ้านข้างบ้านไงเขาให้มา
อ๋อ
ให้มาถุง
เนี่ยเหรอ
อันนี้คือกะเพรา
ก็ถึงว่าไม่เคยเห็น
กะเพราหมูใส่กุ้ง
อันเนี้ยนะซูชิเนี่ยนะ
นี่ซูชิ
แล้วไอ้พวกนั้นน่ะ ไอ้พวกนั้นเขาก็นั้นมาให้เหรอ
พิซซ่ากับเค้ก
ไม่ใช่แล้ว อันเนี้ยแม่ไม่ได้ซื้อ อันนั้นด้วย อันนี้กับอันนั้นแม่ไม่ได้ซื้อ
เค้กซื้อมาจากตลาด
อันนี้ด้วย
ซื้อมาหมดแล้วแม่
แต่แต่เลโก้อ่ะใช่ เลโก้ใช่ ไหน ไม่ใช่ อันนี้กูไม่ได้ซื้อ
เอออะไรแม่
มีคนเป็นคนทำนี่
ไหนถ่ายหน่อย
เออ
ยิ้มหน่อย ผู้ชายขายของเร็ว
ไอ้ไว้ไอ้ไว้ไว้กูไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละให้มันไปกันนะ
บาล่ะ ขายอะไรนี่บาสขายอะไร
เอาอะไรคะ
เอาเจ๊ติน
แหมเมื่อกี้เสียงไม่ใช่แบบนี้เลยพอถือกล้องปุ๊บ เอาอะไรครับ
แม่แม่เมื่อกี้ว่าต้องเขียนไอ้บ้าถึงยังรู้ว่าสวัสดีครับวันนี้พบกันช่อง KERDNOI Channel นะ
<laughs> เอาเขาอยากถ่ายนี่ไงก็ถ่ายให้ดูแล้วนี่ไง
อันนี้
ก็เล่นไปดิเล่นเล่นก็เล่นแบบปกติไปดิไม่เห็นต้องตื่นเต้นเลย
เอาอะไร
แบบอ่ะกินดิ
ถือกล้องปุ๊บตื่นเต้นเลย
กินกิน
เอาไปก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน ทำใหม่หมดเลย
เฮ้ยอย่าเชื่อ
เอานี่เอานี่เอาเอามาให้หมด
เออไม่รู้
ดูมันตั้งอาณาจักรนะอุตส่าห์แบบว่า แบ่งพื้นที่ให้มันที่หนึ่งแล้วดูมันตั้งอาณาจักร นี่คืออาณาจักรของเล่นของลูกฉัน เล่นโดย พี่น้องร่วมกันสามคน อันนี้คือเป็นอะไร คนขายหรือคนซื้อ น้องไบร์ทเป็นคนขายหรือคนซื้อ
มันซื้อ
คนซื้อพี่แบมอ่ะ
คนซื้อ
ระบาดอ่ะ
คนขาย
เปิดไงวะ
อ้าว มีคนขายคนเดียวแล้วคนขายทันเดี๋ยวมีตั้งกี่อย่าง นี่ผลไม้ นี่เค้ก นี่พิซซ่า
กินอย่างเดียว
เอากินอย่างเดียวใครกินอย่างเดียว
แม่ แม่หนูมีจะบอก
ว่า
ตอนตอนหนูหนูถึงมาทำไม่ให้หรอกพี่แบร์เขาชอบทำของของดิบมาให้หนูกิน ไม่ไม่ทอดไม่ทอดไม่ทอดเมื่อก่อนไม่ทอดเลย
ของของดิบ เอาเหรอระบาดก็กินของดิบอะนะ แล้วขี้แตกไหม ขี้แตกไงวะทำไมอ้วนตึกขึ้นมาอย่างเงี้ยล่ะ อันนี้ อันนี้ขี้แตกแล้วเหรอ ตายแล้ว
กินตรงไหนวะ ไม่ปิดไง
ไบร์ทไหนชูสองนิ้วหน่อยผู้ชายขายของเร็ว ไม่ชอบถ่ายไบร์ทอ่ะไบร์ทหน้าหน้ามันทันเลนดีไหนไบร์ทผู้ชายขายของ
ไม่ปิด
แบมโอะดมแม่งแต่อย่าดมลูกกูอ่ะดมเข้าไปอย่าดม
อะไรบ้าง
โอ้ยลูกเอ้ย
แล้วไอ้บ้าถามเอาอะไรบ้าง
อะไรบ้าง
ไม่รู้เออกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้เอากูปิดไม่ได้
เค้กก็ได้ โอเค
ไหนเค้กอันไหนเค้กชี้ให้แม่ดูก่อนอันไหนเค้กทำความเข้าใจเ
บาย
มาเค้ก
นี่ยนะหน้าตาเค้กนี่เหรอว้าเห็นเป็นพลาสติก
มาเฮ้ยได้พี่เอาเค้กอะไร
ไหนไหนดูหนึ่งชิ้นนี้
พี่เอาเค้กอะไรเค้กแม่อะไรช็อกโกแลตเค้กคือ
ไส้ข้างในเป็นยังไง โอ้มีช็อกโกแลตเคลือบด้วยอะไรอีกอันถ้าไม่มีช็อกโกแลตเคลือบมันขายกี่บาท
เอาอันนี้ด้วยเดี๋ยวติดเองเอาอันนั้นมาเดี๋ยวติดเองนี่เอานี่มาติดเอง
เฮ้ยต้องเพิ่มราคาพี่แบม
เออเพิ่มไงเอา
เค้กก้อนหนึ่งร้อยอีกข้อเพิ่มอีก
ขายกี่บาท ถ้ามันมีช็อกโกแลตขายกี่บาท
เค้กช็อกโกแลตเพิ่มอีกห้าสิบแล้วก็อีกห้าสิบเพิ่มไก่เนี่ยไหนไหนพี่แบมเนี่ย
อันนี้คืออันนี้ถ้าไม่มีถ้ามีช็อกโกแลตคือห้าขีด
เอาไหนดีวะ
ห้าสิบ
ถ้ามีอันนี้คือห้าขีด
อุ้ย
เพิ่มเพิ่มมาห้าขีด
อ๋อก็เป็นร้อยหนึ่ง
สองร้อย
อ๋อมีช็อกโกแลตก็คือร้อยหนึ่ง
Happy birthday
ไม่มีช็อกโกแลตก็คือห้าสิบแล้วจ่ายเป็นเงินอะไร
แบงกาโม
ไหนอะ
อยู่ดิ
ไหนอะ สมัยนี้มีแบงก์กาโมอยู่ ไหนดู ป้าโถเป็นฟอนเลยแม่ยืมสักหน่อยสิปะ เอาไปต่อ ต่อหุ้นเล่นหน่อย <laughs> ต่อหุ้นมาสั้น
มันยังมีอีกนะ
ไหน
ยังมีแบงกาโมอีก
โอ้ยเนี่ยเหรอโอ้ยตายแล้ว ไหนยืมมันไปต่อหุ้นดิ
เยี่ยมเยี่ยมสั่งกี่อันอ่ะ
นี่ มีแบงค์พัน
สองอันเหรอ
จริงเหรออุ้ยเยอะเป็นปึกเลยว่ะ
บาส สองอันอันละน่ะอันละห้าสิบนะ
ฮะ
ก็ใช่ไง
เอออันละห้าสิบร้อยหนึ่งแล้วก็ไอ้ที่เครื่องช็อกโกแลตอีกห้าสิบ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเนื้อเอาไว้ทำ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 
อันละร้อย
เออก็สองร้อยไง
แฮมเบอร์เกอร์
แล้วใส่กับอะไรอ่ะ
อันนี้เพิ่มอีกห้าสิบก็สองร้อยห้าสิบ
นี่ตรงนี้หมดเลย
เออ
เก็บตังค์ยัง
อ๋อเหรอเอาของเล่นเด็กสมัยใหม่เนาะเมื่อก่อนเราก็คือหม้อข้าวหม้อแกงลิงแหละค่ะ ปั้นเข้าไปตำเข้าไปตำทีแม่งครกแตกค่ะโดนตีต่างหากสมัยนี้มันเป็นพลาสติกไงมันไม่พังแล้วอะ
บาสสองร้อยห้าสิบนะ
สมัยเรานี่หืม
แต่ว่าพี่ใส่
ตำส้มตำทีสักกระเบือตำเข้าไปในครกที่ครกแตก
เฮ้ยสองอันเอามาทำไมได้สามอันละดีโด มีเมื่อก่อนมีมามีเมื่อก่อน
เนี่ย
เอาสองร้อยห้าสิบ
ให้แม่เล่นด้วยนะ อะไรเออ
โอ
สอง้ร้อยห้าสิบ
พี่ไบร์ทรวยจังจ่ายน้องตั้งสองร้อยห้าสิบ
เกิด
อุ้ยปังอ่ะ
สองร้อยห้าสิบอ่ะ
มึงให้มันไปเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเดียว
นี่อะไรอ่ะ
นี่ไง
อ่ะ เค้ก
ดินเผาเหรอที่เกาะเกร็ดเหรอ
อ อละสิบ
อ่ะตอนนั้นเราใส่อะไรมานะใส่ห่อหมกปะ
อละห้าสิบเพิ่มนี้ก็ห้าสิบ อันนี้ก็ห้าสิบ
กูรู้แล้วแต่มึงใส่
แบมแบมแบมอันนี้เราใส่อะไรมานะใส่ห่อหมกปะ
จะห่อหมก ใช่ใช่ห่อหมก
เหรออุ้ย
ดูของนี่ขออีกปอนด์นึงขออีกปอนด์นึง
เยอะเนาะ
อันนี้ของพี่ อันนี้
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคเล่นปะเล่นปะ